สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานใครได้ดูเพลงแหวนดอกหญ้าของพี่โตโน่กับน้องเบสบ้างยังคะ คือแบบว่าเพราะมากๆเลยค่ะ แอดดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีก ฟังแล้วฟังอีกนะคะ เซฟไว้ใน playlist เรียบร้อยแล้วค่ะ คือแบบเพราะจริงๆค่ะ น้องเบสเสียงใสมากๆนะคะ แล้วก็ส่วนพี่โตโน่เสียงเขาก็ดีอยู่แล้วนะคะ เป็นถึงระดับเดอะสตาร์แชมป์เดอะสตาร์นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ ก็แอด ขอให้เข้าไปฟังเลยค่ะ คือมันเนื้อหามันกินใจมากๆเลยค่ะ ทำให้เรานึกย้อนไปถึงตอนที่เราเป็นเด็กอะนะคะ คือแบบ โห touch ใจมากๆ มันมีอยู่ท่อนหนึ่งนะคะที่แอดชอบมากๆเลยค่ะ ก็คือท่อนที่บอกว่าเป็นเด็กคนนั้นคนที่ไม่เคยเจ็บจนมีน้ำตา ฉันอาจจะดูเปลี่ยนไปจากวันที่เลิกลา แต่เรื่องระหว่างเราสองคนก็ยังอยู่ในหัวใจ ท่อนนั้นแอดชอบนะคะ แอดแอบน้ำตาไหลเลยค่ะ ทำให้เรานึกถึงเรื่องระหว่างเราตอนที่เรายังเป็นเด็กนะคะ ยังมี Puppy Love อะไรประมาณนี้ค่ะ แอดก็ขอให้เพลงนี้ของพี่โตโน่ดังๆปังๆนะคะ เพราะว่าเพลงมันเพราะเนื้อหาดีแล้วก็ทำนองก็เพราะด้วยค่ะ วันนี้แอดว่างนะคะ ก็เลยจะพาเบสซิมตามรอยครอบครัวพ่อน็อตแม่ชมตอนที่เขามาซิดนีย์นะคะ ก็จะตามไปดูว่าเขาไปไหนกันบ้างนะคะ ซึ่งตึกนี้ก็เรียกว่าตึก Victoria Building นะคะ ซึ่งเป็น ห้างสรรพสินค้านะคะ ซึ่งก็เหมือนกับกลายเป็นแหล่งเช็คอินของคนที่มาซิดนีย์นะคะ เพราะว่า ตึกเขาสวยนะคะ แล้วก็ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ แอดเป็นคนที่ชอบครอบครัวของพ่อน็อตแม่ชมมากๆนะคะ ก็อย่างที่แอดบอกไปว่า ครอบครัวนี้แอดก็ยังแอบหวังว่าวันหนึ่งน้องเบสจะมี แฟนสไตล์แบบเดียวกับพ่อน็อตนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจภรรยาของเขามากนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว ทำอะไรเพื่อครอบครัวมาตลอดเหมือนกันนะคะ ส่วนแม่ชมแอดก็คิดว่าคล้ายๆกับน้องเบสนะคะ เป็นคนที่ทำงานเพื่อครอบครัวนะคะ ต่อสู้เพื่อครอบครัวมาตลอด แล้วก็เป็นคนที่ เด็ดเดี่ยว แล้วก็มุ่งมั่นมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็ ทำงานของเขาโดยที่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของพ่อน็อตนะคะ ซึ่งเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีอิสระในการใช้ชีวิตในการทำงานนะคะ แต่ว่า เขาจะเห็นความสำคัญของสถาบันครอบครัว มากๆนะคะ ก็ไม่ว่าจะยุ่งขนาดไหนนะคะ ทุกอย่างก็คือเพื่อครอบครัวนะคะ จุดที่แอดประทับใจในตัวพ่อน็อตต่อแม่ชมมากๆเลยก็คือตอนที่เขาจีบกันใหม่ๆนะคะ พ่อน็อตรู้ว่าแม่ชมเขาชอบตุ๊กตาบลายใช่ไหมคะ พ่อน็อตก็เลยบอกว่าทุกครั้งที่เขาไปประชุมต่างประเทศ เขาจะสละเวลา1วันหรือ2วันเสมอ เพื่อตามหาตุ๊กตาบลายที่แม่ชมชอบนะคะ คือนั่นก็คือความใส่ใจเล็กๆน้อยๆของผู้ชายที่มีต่อคนที่เขารักนะคะ ซึ่ง นั่นก็คือสิ่งที่นำมาสู่ความประทับใจตอนที่ คิวเทเขาซื้อกระเป๋าให้น้องเบสใช่ไหมคะ เพราะว่าน้องเบสเขาเป็นคนที่ชอบกระเป๋ามากๆ แล้วการที่ได้กระเป๋าจากเพื่อนหรือว่าคนสนิทหรือว่าคนรัก มันคือสำคัญมากๆสำหรับลูกผู้หญิงนะคะ นั่นก็คือในความรู้สึกของแอดเองนะคะ แอดคิดว่านะคะ วันหนึ่งถ้าคิวเทเขามีแฟนนะคะ หรือว่าเขามีภรรยาแล้วก็มีลูกนะคะ เขาจะเป็นพ่อเป็นภรรยาที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะผู้ชายแบบนี้เขาจะใส่ใจในเรื่อง detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่จะมองข้ามนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่แอดประทับใจในตัวของคิวเท ส่วนตัวน้องเบสไม่ต้องพูดถึงนะคะ ทุกอย่างถ้าเกิดเขารักใครเขาก็ทุ่มจนสุดใจนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเขาทำเพื่อน้องเบสจะเป็นคนที่เห็นแก่คนอื่นเสมอ เห็นแก่ คนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดเขาได้แฟนที่สามารถที่จะประคับประคองใจเขา ไม่ต้องทำเพื่อเขา แต่ว่าอยู่ตรงนั้นเป็นกำลังใจให้เขา แอดคิดว่า ครอบครัวก็จะมีความสุขมากๆเลยค่ะ แอดก็คิดว่าน้องเบสเป็นคนดีนะคะ ก็คงจะได้เจอคนดีจริงๆ แล้วก็จริงใจกับเขา แล้วก็ เข้าอกเข้าใจในตัวเขานะคะ และอยู่เป็นกำลังใจให้น้องเสมอนะคะ แต่ตอนนี้แอดขอจิ้นกับคิวเทไปพลางๆก่อนนะคะ เพราะเขาทั้งคู่ก็คือความสุขของแอดนะคะ แอดก็จิ้นไปเพื่อให้เขาแบบมีงานเข้ามาเยอะๆทั้งคู่นะคะ แล้วก็ เขาจะได้ทำความฝันที่เขาฝันเอาไว้สำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรใดๆก็ตามนะคะ แอดคิดว่าเบสซิมจะประสบความสำเร็จในชีวิตกันทั้งคู่แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขา เรียกว่าอะไรนะ ทำอะไรด้วยตัวเองกันมาตลอดนะคะ สร้างชื่อเสียงด้วยตัวเอง แล้วก็ ขยันแล้วก็มุ่งมั่นกันทั้งคู่นะคะ ก็ยังไงออสเตรเลียก็ยังรอทั้งคู่มาป่วนอยู่นะคะ พาแก๊งเพื่อนมาป่วน เพราะว่าตอนนี้เขายังโสดทั้งคู่ใช่ไหมคะ แอดก็อยากจะให้เขาใช้ชีวิตกันให้เต็มที่สนุกกันให้เต็มที่นะคะ เวลาแอดทำคลิปจิ้นของคิวเทกับน้องเบสนะคะ แอดมีความสุขมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราทำได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่า FC ของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะมาถล่มเรานะคะ เราทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ แล้วความบริสุทธิ์ใจของเราอะ FC ต่างๆเขาก็เห็นใช่ไหมคะ FC คนอื่นๆเขาก็เห็นใช่ไหมเขาก็เห็นในรูปแบบเดียวกันว่าเขาคือความสดใสเขาคือความน่ารัก แล้วก็เวลาเขายิ้มให้กันคือแบบรอยยิ้มเขาทั้งคู่คือบริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแฟนกันก็อาจจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มแบบนี้นะคะ เพราะอย่างที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นแฟนกันแล้ว รูปแบบของการเข้าหากันมันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ก็เลยแอดก็เลย happy ที่จะเห็นเขา จิ้นกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือสร้างงานกันไปเรื่อยๆ ต่อยอดงานกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับแอดนะคะ ตอนนี้เบสซิมคือยืนหนึ่งในทุกเรื่องนะคะ สุดปังในทุกเรื่องนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเปิดไปดูช่องต่างๆนะคะ ก็คือเบสซิมเบสซิมเบสซิมนะคะ แอดก็รักในพลังของเบสซิมนะคะ ก็ขอให้ปัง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 ไปเรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
One, two, three, go!